สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็ตอนนี้เราสองคนออกกำลังกายกันนะคะ ตอนกลางคืนนะคะที่ ยี่สิบห้า ไปกันทั้งหมดสองรอบเลยนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะคะ ก็ต้องมาเติมสารอาหารดีๆให้กับร่างกายด้วยนะคะ อะไรคะ
Fusion X ครับผม
อ่าวันนี้คุณแชมป์กินรสอะไรคะ
วานิลาครับผมอร่อยมากหอมมากครับผมคุณกิ๊ฟเหรอครับผม
วานิลา โอเค นี่ค่ะ เป็นรสชาเขียวค่ะนะคะก็หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะคะเราก็ต้องกินฟิวชั่นเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่เราออกกำลังกายไปนะคะ ใช้ไปซ่อมแซมนะคะ ส่วนของกล้ามเนื้อที่แบบมันแบบเอ่อมีปัญหาหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ
โอเค
ฉีกนะคะโอเค แล้วก็เขย่าดี แบบนี้
เข้าหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เข้ากันแล้วโอเค
ก็ดื่มได้เลยค่ะ
หอมมากครับผม
ทานไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับอิ่มอยู่ท้องครับแล้วก็กล้ามเนื้อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผม
โอ้ ก็ฝากโปรแกรม FMD ของพี่หมอซีด้วยนะคะ บอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอเราสองคนออกกำลังกายกันนะคะ
โอเค
วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไม่เกิดแต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะตายแล้วหายเหรอเลิกแล้วควรหยุดหาหรือว่าเอาเวลาไปจ่อยหมอนะว้ายไม่ได้เหรองั้นพวกเราควรหยุดจักแล้วก็กลับไปพักก่อนนะพูดไม่ลืมไม่ลืมไม่ไม่แค่ลืมมึงพูดอะไรพูดแล้วชิบหายมันเลยไปตามมันก็ไม่แค่เล่นจิกดา
ก็หลังจากที่เราสองคนนะคะ ได้เข้าโปรแกรม FMD ของพี่หมอซี่นะคะ ของกิฟเองนะคะ ตอนนี้ก็ สาม อาทิตย์แล้วนะคะลดไปได้ทั้งหมด ห้า กิโล แล้วของคุณแชมป์นะคะ
สามกิโลครับผม
สาม กิโลนะคะ โปรแกรม FMD ของพี่หมอซีนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกับ